อ่ผู้ใจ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 แล้วผู้ใจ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 แล้วผู้ใจผู้ใจผู้ใจแล้วผู้ใจผู้ใจใจผู้ใจแล้วผู้ใจผู้ใจใจผู้ใจแล้วผู้ใจผู้ใจจะอยู่อะร้องทั้งคืน à cười lờ lờ ừ, ừ, là nương là gần à này chắc cái chị rồi, chắc cái chị rồi, mày kèn nón gì đó, mày kèn nón gì đó,